อ้ามอ้ามเลยลูกอ้ามเลย อืมเด็กเก่งอะเด็กหม่ำข้าวเองเลยนะ โอ้โหเก่งจุง
มาตักแล้วตักยังไง
เขาตักเองปล่อยเขาตักเอง อ้ามเลยลูกอ้ามเลย ตักตักอ้ามเลยตักข้าวอ้ามเลยเร็ว อืมนั่นแหละตักเองเลยโอ้โห เก่งอะเด็กเก่งจังเลยจะหมดถ้วยแล้วลูก อ้ามอ้ามเลยลูกผักผักอ่าบรอกโคลี่หม่ำหม่ำเลยโอ้โหเก่งอะเด็กชอบหม่ำหม่ำผักนะ
ผักเลยกินผักเลยบรอกโคลี่กินเลย
ไม่ต้องกลัวข้าวเลอะเก็บเองอีกต่างหาก
ตักเลย
อ่าผักลูกอ้ำผักเลยผักผักนะน้องชอบผักผักใช่ไหม
อืมบรอกโคลี่ อ่าใส่ปากปากเลยใส่ปากเลยปากน้องอ่ะ ปากเลย
ตักเลยลูกตักอ้ำเลยตักอ้ำเลยอ้ำเลย อ้ำอ่าอ้ำ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกันอ้าว
อืมเก่งจัง อ้ำให้หมดเลยลูก ไม่เคาะนะครับไม่เคาะนะลูก อืมผักนะน้องชอบหม่ำหม่ำผักใช่ไหม <laughs> หยิบใส่ช้อน เอ๊ะขี้โกงนี่หว่า <laughs> อืมเก่งจังเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยลูก อ่ะตบมือให้ตัวเองก่อนเร็วตบมือให้ตัวเองก่อนเด็กเก่งเด็กเก่งจับช้อนยังไงจับช้อนยังไงครับ
อืม
วิเคราะห์ผักอีก
แม่ขนมมาแม่ขนม อืม
ตักเลยลูกตักอ้ำเลยอ้ำเลยอ้ำเลยเร็วอ้ำอ้ำอ้ำยังไงครับ อ้ำอืมเก่งนะ โอเค บ๊ายบาย อ้ำให้หมดเลยนะเด็กเก่ง